สปายอุงเอิง ย้ำสถานะชัดไม่ใช่แฟนกันแต่เป็น เฟื่อน ทำหน้าที่เพื่อนแฟนอย่างละครึ่ง สปาย SPD และอุงเอิงเปิดใจยืนยันสถานะแบบชัดเจนอีกครั้ง หลังหลายคนยังคาใจว่าทั้งคู่เป็นแค่คนคุยหรือว่าเป็นแฟนกัน ซึ่งสปายได้ชี้แจงประมาณว่า ยอมรับว่าวันนั้นเบลอพูดผิดว่าคบหาดูใจกันแล้ว ก็กลับไปถามเอิงว่าพูดผิดไปแล้วคบกันไปเลย เอิง บอกไม่ได้ตอนนี้ผมรอโอกาสในวันที่ผมเป็นคนดีขึ้นแล้วไปขอเอิงเป็นแฟน เขาจอดดราม่าเพราะผมเยอะ เราตกลงว่าเราจะคุยกันไปเรื่อยๆ แต่เราก็มีกันแค่คนเดียวนะไม่ได้มีใคร เราสองคนก็ยังไม่พร้อมทั้งคู่ ด้านอุงเอิงบอกประมาณว่า ก็ยังไม่มั่นใจตัวสปายรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันตอนนี้มันยังดีกว่า มันทำอะไรได้เล่นกันสนุกมากกว่า แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตรหมดแล้ว เรื่องสถานะมันอยู่ที่เราสองคนจะมีความสุขสบายใจที่จะคุยกันแบบนี้ดีแล้ว จะเป็นแบบที่สังคมอยากให้เราเป็นทำไม เมื่อถึงวันที่เราพร้อมจะเป็นไปตามนั้นเอง และสปาย ย้ำสถานะตอนนี้แบบชัดๆว่า คร่อมอยู่ตรงกลางระหว่างแฟนกับเพื่อนเป็นเฟื่อน ทำหน้าที่เพื่อนครึ่งหนึ่ง แฟนครึ่งหนึ่ง